สวัสดีครับเพื่อนๆใต้ทางด่วนสเตเดียมทุกคนนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลวันนี้ทีเด็ดบอลวันนี้นะครับก็พบกันเป็นประจำทุกวันครับหลังเที่ยงเป็นต้นไปทาง channel ใต้ทางด่วนสเตเดียม วี สอง ทาง YouTube นะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ได้เลยนะฮะสำหรับใต้ทางด่วนสเตเดียม วี สอง นะครับมีอัปเดตทุกๆวันนะครับผมเมื่อวานที่ผ่านมานะครับสองตัวหน้าคลิปหลุดหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเชลบอนนี่ก็เสมอคอกซิตี้ หนึ่งหนึ่ง รวมไปถึงเรอัลซาราโกซาก็บุกไปแพ้คาสเตลลอนครับ หนึ่งสี่ เมื่อวานหน้าช่องเละนะครับแต่ว่าตัวเน้นตัว V เนี่ยมาอยู่นะครับ ยู ซี ดับเบิล นะครับในส่วนของ วี พี ก็ชนะ แอสโล นะครับ สองศูนย์ อ่าอีกตัวหนึ่งก็เป็นเซพติกนะครับที่บุกไปชนะสลิโกโลเวอร์ได้ หนึ่งศูนย์ นะครับ โอเคนะวันนี้ใครต้องการอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมตัวเน้นตัว V นะครับยังไงก็สามารถเพิ่มเพื่อนสอบถามมาได้นะครับ <coughs> ที่ แอท แอล เอ็น สี่ห้า นะครับหรือว่า ที่ลิงก์นะครับในคอมเมนต์นะครับใน description ที่แนบไว้นะครับสามารถไปเพิ่มเพื่อนตรงนั้นแล้วก็ทักเข้าไปสอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผมอ่ะสำหรับสองคู่นะครับในฟุตบอลวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับคู่แรก ไปที่ศึก ฟุตบอลบราซิลเซเลบีนะกอริเตบ้าเจอกับ อาร์ วาย นะครับเตะกันตีสองนะคู่นี้นะครับ <coughs> กอริติบ้าเนี่ยตอนนี้อยู่ในอันดับที่ห้าของลีกครับในบ้านเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับสี่เกมชนะสามเสมอหนึ่งไม่แพ้ใครโดยยิงได้สี่ประตูแล้วก็เสียศูนย์ประตูเท่านั้นนะครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนนะครับ อาร์ วาย เนี่ยอยู่ที่สี่นะครับแต้มเนี่ยเท่ากันเลยมีอยู่สิบหกแต้มแต่ว่าเด่นในบ้านครับเกมเยือนก็คือสี่แมตช์ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้หนึ่ง เกมนัดล่าสุดครับกอริติบ้าบุกไปชนะคริคูมา หนึ่งศูนย์ ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนนะครับ อาร์ วาย เปิดบ้านชนะชาเปโคเอนเซ่สองต่อหนึ่ง จริงๆภาพรวมคู่นี้ก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ดีทั้งคู่นะครับแต่ว่ากอริเตบ้าได้เล่นในบ้านครับโจทย์ก็เลยให้เหนือกว่าบังคับชนะเลยนะครับและก็คู่นี้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะบ้านใครบ้านมันนะครับกอริติบ้าได้เล่นในบ้านเมื่อไหร่นะครับก็จะสามารถเอาชนะได้เลยนะครับคือชนะมาหกเกมติดต่อกันแล้วนะครับจากทุกรายการนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยในเรื่องของสภาพทีมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งสองทีมนะครับทางฝั่งของกอริเตบ้าก็จะมีนิโคลัสดาครูสนะครับเป็นหน้าเป้านะครับ <coughs> ส่วน อาร์ วาย เนี่ยก็จะมีพวก อัลเฟรดแมงก้าอะไรพวกนี้นะที่จะเป็นตัวจริง ก็คิดว่าเจ้าถิ่นน่าจะชนะนะครับสำหรับกอริเตบ้านะครับด้วยความที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับโอกาสที่จะบทชนะไปได้ยังมองว่าเปอร์เซ็นต์สูงมากกว่าครับขอเลือกเชียร์ไปที่กอริติบ้านะครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับก็จะไปที่ไฮไลท์สำคัญในสัปดาห์นี้เลยนะครับเกมรอบชิงชนะเลิศของศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับกับอินเตอร์มิลานก็จะเล่นกันที่อ l ลิอันซ์อารีนานะครับใน ประเทศเยอรมัน สำหรับเปแอสเชนะครับก็พวกเขาโอ้โหถือว่าซีซั่นนี้ประสบความสำเร็จยอดเยี่ยมเลยนะทั้งแชมป์ลีกแชมป์บอลถ้วยอะไรต่างๆนะครับได้มาหมดเลยนะครับผม แล้วก็รอบที่แล้วเนี่ยนะครับทางเปแอสเชนะครับพวกเขาเนี่ยหักด่านทางอาร์เซนอลเข้ารอบมาได้ด้วยการชนะทั้งเหย้าและก็เยือนนะครับผมถือว่า ช่วงปลายปลายซีซั่นเนี่ยฟอร์มดีมากๆนะสำหรับเปแอสเชนะครับส่วนทางฝั่งของอินเตอร์นะครับก็ในลีกนี่ถือว่าพลาดท่านะครับไม่ได้แชมป์นะครับส่วน ในโคปาอิตาเลียก็หลุดในรอบรองนะครับนี่คือถ้วยใบสุดท้ายนะครับที่พวกเขาจะลุ้นแชมป์ได้ในซีซั่นนี้นะครับถ้วยอื่นไม่เป็นไรครับถ้าได้ถ้วยนี้ก็ถือว่ายัง ประสบความสำเร็จนะอย่างยอดเยี่ยมนะสำหรับอินเตอร์มิลานนะครับ นัดล่าสุดเนี่ยเป็นการบุกไปชนะโคโม่นะนัดส่งท้ายซีซั่นสองประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนในเรื่องของสภาพทีมนะครับ ทางเปแอสเชในวันนี้เนี่ยโดยรวมถือว่าสภาพทีมพร้อมมากๆนะครับมีเจ็บแค่ไอ้เพรนาลเคมเพมเพ่นะครับซึ่งในซีซั่นนี้ก็แทบจะไม่ได้ลงสนามช่วยทีมอยู่แล้วนะครับ เกมในวันนี้เนี่ยตัวหลักพวกอุสมานเดเบเล่คาวิชาคาวาลัสเคเลียฟาบินลูอิสวิตินยาเจ้าเนเวสอะไรพวกนี้ มาหมดนะครับ <coughs> ส่วนอินเตอร์นะครับทางเบนจามินปาวาแล้วก็ปิตอร์ซิลินสกี้เนี่ยกลับมาร่วมฝึกซ้อมกับทีมได้ละนะครับก็อาจจะเป็นตัวเลือกได้นะครับในตำแหน่งตัวจริงตัวสำรองอะไรพวกนี้นะครับส่วนอินเตอร์นะครับกัปตันทีมของพวกเขานะครับลาตาโรมาติเนสนะครับวันนี้สภาพร่างกายก็พร้อมที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงโดยจะเล่นร่วมกับมาคุสตูลาม ส่วนสามมิดฟิลด์ครับจัดเต็มๆครับบาเลล่าชาฮาโนกูและก็เฮลิกมาคิตายานถือว่าทั้งสองทีม full team นะครับ โจทย์เขาให้เปแอสเชนะครับเหนือกว่านิดหนึ่งกับเกมรอบชิงชนะเลิศที่สูสีแบบนี้ครับดูแล้วโอกาสมันออกได้หมดนะครับอินเตอร์เองก็ดูไม่ได้เป็นรองเปแอสเชสักเท่าไหร่นะครับโอกาสที่จะเสมอหรือชนะได้มีแน่นอนนะครับดังนั้นโจทย์แบบนี้ยังไงก็ขอเลือกเชียร์ที่อินเตอร์มิลานดูได้เปรียบกว่าพอสมควรครับเชียร์ที่อินเตอร์มิลานนะครับนี่คือตัวเลือกที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับยังไงก็ลองพิจารณาเพิ่มเติมกันดูอีกครั้งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่าน happy มีความสุขเจอใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ